เป็นที่อะไรไอ้สัตว์ปากดีเหรอไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนขึ้นมา
ตายปะตายป้ายสัตว์
โอ้ยต่อมาด้วยฟังเสียงกูนะไอ้เหี้ยมอสกูไม่ได้รู้จักมึงด้วยมึงไม่ต้องตกดิ
ตายดิมึง
เพื่อนดี
ตาย
ทำอะไร
ไม่ต้องบอมเยอะไม่ต้องบอมเยอะ
ไม่ต้องชนฟังกูไม่ต้องชนพี่เกตปิด EMP ฝั่งเลยฟังกู
วางเลยไอ้
ฟังกูลงลงลงฟังกูฟังกูลงลงลงขับขึ้นมาแล้วลง
วางเลยวางเลย
ขึ้นมาแล้ว
ขับขึ้นมาแล้วลงขับขึ้นมาแล้วลงขับขึ้นมา
ลงเลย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 
ลงลงลง
ลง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 โอ้ย
มาแล้วขึ้นมาดิ
มึงเก็บตัวหลุดเด้มึงเก็บตัวหลุดมาเด้น้ำเฮมเก็บตัวหลุดมาเด้มา
น้ำเฮมชุบเพื่อนด้วยนะเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วย
ได้ขึ้นมาได้มาได้มา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดิเพขึ้นมา ดิเพเล่นด้วยกันฟังกูเอาศพเพื่อนมาด้วยนะอย่าให้เขาศพไปนะเอาศพเพื่อนมาด้วยนะ
เอาไปเอาไปเอาไป
ด้วยมึงเอาศพเพื่อนมา
เดี๋ยวไปชุบเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย เฮ้ยดันขึ้นไปหน่อย
เดี๋ยวไปชุบเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเพื่อนเอาเขาออกมาเอาเขาออกมา
ไม่ต้องเงียบไม่ต้องเงียบไม่ต้องเงียบ
ชุบที่อะไรชุบที่อะไรชุบที่อะไรสัตว์ชุบที่อะไร
เพื่อนดู
ตัวมาก
ดูเพื่อนดิเพชรดูเพื่อนมากตายดิเพชรดึงเพื่อนมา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  ดิเพชรดึงเพื่อนมาดิเพชรดึงเพื่อนมา
ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนชุบเลยเอาเพื่อนชุบเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนชุบด้วย
ดิเพชรดิเพชรดูเพื่อนดิเพชรดูเพื่อน
สลับบ้าน
สลับบ้านโอ้ยสลับบ้านสลับบ้าน
ไม่สลับ OVER ไม่ต้องสลับ OVER มันไม่ต้องสลับไม่ต้องสลับ
เฮียอะไรเฮียกา
เฮียกาเฮียอะไร
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยแต่ประเทศมึงฟังกูบอกเพื่อนขึ้นมา
เอาเพื่อนก่อนในประเทศมึงเอาเพื่อนก่อนในประเทศ ในประเทศมึงรักเพื่อนก่อนดิ
ดึงเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเพื่อนเดี๋ยวไปดึงเพื่อน เดี๋ยวไปชุบเพื่อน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  เดี๋ยวไปชุบเพื่อน
ไดมอนเฮดเอาศพเพื่อนหน่อยไดมอนเฮด เอาศพเพื่อนหน่อย ยิงให้ยิงให้ยิงให้ไปชุบ
อะไรอะไร
พี่มอยพี่มอยยิงหน่อยพี่มอย
ส่วน
โอ้ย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 
ปืนอยู่ปืนอยู่ปืนอยู่เว้ยปืนอยู่เว้ยปืนอยู่เว้ย
ค่อยๆกักค่อยๆกักฟังกูใหญ่เพื่อนหายใหญ่เพื่อนหายนะประเทศ ใหญ่เพื่อนหายใหญ่เพื่อนหายเป็นครูอะไรสัตว์
อย่าไปอย่าไป
ครูอะไรครูอะไร
ตั้มสวยไปตั้ม
เออ
เป็นที่อะไรไอ้สัตว์ปากดีเหรอไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนขึ้นมา
ตายปะตายป้ายสัตว์
โอ้ยต่อมาด้วยฟังเสียงกูนะไอ้เหี้ยมอสกูไม่ได้รู้จักมึงด้วยมึงไม่ต้องตกดิ
เลยชุบเลย ด้านหลังมีปัญหาด้านหลังมีปัญหา
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูถามมึงเสียงดังหาไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยแกงกาไอ้ควายมึงเสียงดังหาไอ้เหี้ยอะไร
สวยคินสวยคินน้องคินคินของละล้านคิน
เล่นนี่เล่นนี่ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เตะให้เตะให้ถีบให้ถีบให้
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ กระจอกไอ้สัตว์
เพื่อนนี้
ไอ้เหี้ย
ตัวนี้ขึ้นมาบนรถ
แทงดิแทงดิแทงดิไม่มีครัวอะไรเลยมีแต่เสียง
รถขึ้นมาฟูเรียดำถีบให้หน่อย
กอกจัดกอกจัดไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ย
สวยสวยสวยมากสวยมากสวยมาก
สวย
มึงอย่าให้มันชุบมึงอย่า
เอาดิเอาดิแกไม่มีเหี้ยมีแต่เสียงไอ้เหี้ยมีแต่เสียงไอ้ควายมีแต่เสียงของมึงอ่ะไอ้เหี้ยขยะ
ตายเหี้ยโง่
ถามมึงไม่แต่เสียงไอ้ควาย
มึงยืนทำอะไร
เพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเห็นเพื่อนนอนเปล่า
ทำเหี้ยอะไร
ตายดิมึง
เพื่อนดีมึงทะลุมาดึงเพื่อนดี
แก๊งจะแตกอีกแล้วมั้งไอ้ควย
ตายตายมึงออกไปดิมึงออกไปดิมึงออกไปดิ
นี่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 ถีบถีบให้
ถีบให้ถีบให้พี่ระวังหัวไม่เกี่ยว
ไปดิ
กินพี่ถีบให้
แต่มันเฮดแต่มันเฮดมึงเอาศพเขาออกหน่อยมึงเอาศพเขาออกหน่อยมึงเอาศพเขาออกหน่อย
ถีบให้ถีบให้
ตัวกากไอ้ตัวเล่นอาวุธไม่เป็นไอ้เหี้ยกากไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยมึงกันเป็นบ้าไอ้สัตว์เหี้ยขยะไม่เป็นไรกบ
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไอ้เซี่ยวไปไหนไอ้เซี่ยวไปไหน
แม่งมองไม่เห็นเลยเหมือนกันอะเอาไปกี่ตัว
แกมึงไม่ได้กาธรรมดานะ
ตาย
ทำอะไร
ทำที่อะไร
แม่งโดนกูไง
มึงไอ้เซี่ยวควายโง่ชิบหาย
มึงไม่ไหวเลยมึงไม่ไหวเลยสัตว์
ชุบยังอ่ะไม่มีใครชุบเลยหรอ
ชุบไปแล้ว แคนเลยชุบแล้ว
โอเวอร์มึงยังพัฒนาแต่มึงไม่ไหวเลยโอเวอร์มึงไม่ไหวเลยมึงชนะใครบ้างโอเวอร์มึงไหวไหมสัตว์
มันด้วยนะมือพี่เองโง่
โอเวอร์โนนหนึ่งเรื่องย่ำอยู่กับที่มันเนี่ยอ่ะเรื่องย่ำอยู่กับที่นี่กูให้พวกมึง
ไอ้เหี้ยบ้านกากไอ้บ้านเลเวลไอ้บ้านกาก
ไม้มึงตีออกไอ้ควายตีบวกมาหาไอ้เหี้ยอะไรมึงได้เล่นปะไม้มึงไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายชิบหาย
ไอ้เหี้ยมึงตีไม้บวกมาทำไม
มึงไม่สวยอ่ะมึงไม่พูดอ่ะมึงไม่พูดอ่ะมึงไม่ตีอ่ะไอ้เหี้ยขยะกูยืนด่ามึงยังได้เลยเหี้ยควายเหี้ยเหรอ
ไม้มึงออกปะเฮ้ยกู
พี่ตั้มพี่ตั้มโอเวอร์เย
ถาม เบ้าควยอะไรไว้ทุเรศไอ้เหี้ยแก่
เนี่ยมึงโดนมีดดูบ่อยๆดิไอ้สัตว์โอ้ย
โอ้ยดูบ่อย
อันนี้มึงเด้งอะไรกับดูบ่อย
สมนี้เอดี10 อันสมนี้เอดี10 อันเอาปะไอ้ที่นี่ไม่ชุบเพื่อนเลยนะมึง
แม่งกะเล่นเดียวเลยนี่ว่า
เอ้าหมดแล้วเหรอ
ที่นี่ติดแอคจัด
คุยดีเก้าอันกูกะเล่นอย่างเดียวเลยเหมือนกันนี่ว่าอุ้ย
นี่เลยมึงอ่ะเดี๋ยวกูจัดให้
เก็บเอดีละ
โอ้ยทิพเนกยังมีทรงไหวอยู่เลย
กูบอกแล้วมึงเล่นผ้าแล้วเล่นอุโมงค์มึงไม่เคยเห็นไฟอุโมงค์พวกกูหรอไอ้น้อง
มึงไม่รู้จักอุโมงค์ซาอู่เหรอฮะ
ไอ้นี่เอดีเหลือ7นะใคร
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไอ้นี่นี่เอดีเหลือ7เนี่ย
ตัวไหนตัวนี้หรอ
ตัวไหน
ตีกันเองไปอ่ะ
อยากตีไอ้โง่เนี่ย
ไอ้บอลกูยิงช่วยมึงโคตรเยอะเลยแต่มัน
ไฟนี้ไม่ค่อยได้ทำเลยว่ะแม่งเป็นนี้เนี่ยอุโมงค์แม่ง
แต่มันไม่ลงสักตัวเลย
แล้วไหนรถกูเนี่ย
มันต้องฝั่งซีโร่พอยต์อ่ะ
ฮัลโหลมีใครมีถุงปะ
ไม่เอาศพหรอพี่
ปกติไม่ใช้
เอามาเอามา
เลยเฮีย
ไม่รู้จบยังนะ
อ้าวเฮ้ยไหนไอดีเฮ้ยใครดึงไปวะแม่ง
ศพดิบอนบอนบอนแบลไอ้คนที่เคยอยู่กับเราบอนบอนไปหาดิ
ฮัลโหลพี่คิวมีอะไรเหลือป้ามีอะไรเหลือป้า
เดี๋ยวพี่ดูก่อน
ปืนไหมมีศพปืนไหม
มีเหลือป้า
ติมไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ไปหมดละไปหมดละโดนไปหมดละ
จริงปะล่ะ
ได้เหรียญไงพี่
กระเป๋าฉีกเลยเหรอ
ไม่ได้เหรียญมันก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมจริงปะล่ะ
กระเป๋าฉีกเลยเหรอ
โอ้ฉีกเลย
เอาอะไรก็ได้
ไอ้ฮัลโหลตัวนี้เหลืออะไรป้าเหลืออะไรป้า ขอดูหน่อยดิ เอ้ยขอดูหน่อย
เฮียไฟนี่แม่งไม่ได้ทำเฮียอะไรอีกแล้ว
ห่วงไงล่ะ
อุโมงค์แม่งต้องเล่นมีดเว้ยแม่งนัว อุโมงค์อ่ะไม้ไม่ค่อยออกหรอก
ไม่พกบัตรประกันด้วยยังไงเนี่ย
พกไม่ใช่เหรอ
พี่ติม
ไม่พกไม่พกไม่มีไม่มีฮัลโหลปืนไม่พกบัตรประกันนะ
พูดไปเรื่อยหรือเปล่าเนี่ยเฟ
อะไร ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
เดืออะไรปะ
เขาพกหรือเปล่าบัตรประกันอ่ะ
โอ้โหชวนเขาไปทำไมแล้ว
โดนปะเนี่ยผมไปเข้าน้ำแป๊บนึง
กูอยากได้ผู้หญิงอีกคนหัวดำหัวขาวก็ได้มานี่ดิเอาให้น้องกูดิ
เฮ้ยหิวอะไรอ่ะ
มามามาตีคุกตีคุกตีคุกตี
เขาปากดีกับกูไว้
อ๋อ
มึงทำไปก็เหมือนเดิมอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูก็รอซีโร่พอยต์หายกูไม่ได้รีบ
เอาหายไอเฟรนมีกล่องซ่อมอีกปะ
ไม่มีหรอก
พี่เผาพี่เผา
พี่ก็ไม่ต้องลองคิดว่าหายเลย
ติมให้กูรออยู่นี่หรอ
จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าโอ้ยไอ้นี่โปมันรูมไอ้นี่ตัวเก็บเห็ด
ใช่เหรอ
โอ้โหเห็ดกูเคยเอาไปแล้วมอนเล่
มีแล้ว
ถอยเลยถอยชนเพื่อนอะไรไป
เชล
ฮัลโหลพี่เกณให้ห่อตอนไหนอะ
โทษเฟรน
ฮัลโหลพี่ศพเหลือเหรอศพเหลือปะ
ไอ้ต้นอุโมงค์เหลือเยอะใช่ไหม
จะไปเลเวลบน
เหลือกี่ศพวะเหลือ
ตรงหน้าอุโมงค์อ่ะศพเต็มเลย
เหลือหกศพเหลือหกศพ
เยอะ
ไหนไหนไหนผมไม่เอาผมไม่เอา
ไม่ได้เอาหัวหอกออกมา
พี่เอามาพี่เอามาเดี๋ยวซื้อของซ่อมก่อน
เมื่อกี้เขามีภาพว่าไม่มีใช่ไหม